ฮะโซ่อะไรกันเนี่ย มาได้ไงเนี่ย โอ้ มันคือเครื่องจองจำ เครื่องจองจำที่ทำด้วยเหล็ก ยาวเลย แต่ไม่เป็นไร เราแข็งแรงสักอย่าง ดึงให้ขาดให้หมดเลย ไอ้เครื่องจองจำพวกนี่แน่ นี่แน่ นี่ คราวนี้เครื่องจองจำก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว คราวนี้เป็นเครื่องจองจำที่ทำด้วยเชือกเหรอ เฮ้ยเหล็กยังดึงขาดมาแล้ว นี่แน่ นี่แน่ ไปต่อดีกว่าอ๋อ งอนนี้อะไรอีกล่ะ เครื่องจองจำ ทำด้วยอะไรเนี่ย เส้นบางกระต่อย ผูกที่คอเราด้วย โอ้ แต่มัน <laughs> ผูกง่ายๆอย่างนี้ แกะแป๊บเดียวก็ออก <laughs> แกะไม่ออก ทั้งที่ผูกไว้หย่อนๆแท้ๆ ดึงมันขาดไปเลยซะเลย เชือกกับโซ่เรายังดึงขาดมาแล้ว ไม่ขาด อะไรกันเนี่ย มันเป็น เครื่องจองจำประเภทไหนกันนะ ตามไปดูดีกว่า เจอแล้ว นี่เอง ตุ้มหู แก้วมณี เอ๊ะ ทำไมมันคุ้นๆจัง ลูกเมียของเรานี่นา ถึงว่าแกะไม่ออกดึงไม่ขาด เพราะเป็นเครื่องจองจำที่มั่นคงนี่เอง เป็นดั่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้เลย ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ไม่กล่าวเครื่องจองจำที่ทำด้วยเหล็ก ทำด้วยไม้ และทำด้วยหญ้า ว่าเป็นเครื่องจองจำที่มั่นคง ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ย่อมกล่าวความรักใคร่พอใจในตุ้มหู แก้วมณี และความห่วงอาลัยในบุตรและภรรยา นั่นแหละว่าเป็นเครื่องจองจำที่มั่นคง ฉุดให้สัตว์ลงต่ำ ซึ่งเป็นเครื่องจองจำที่ผูกไว้หย่อนๆ แต่แก้ได้ยาก ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ตัดเครื่องจองจำแม้เช่นนั้นออกบวช เป็นผู้ไม่มีความห่วงอาลัย ละกามสุขเสียแล้ว